ความเมตตาจาก แฟนๆบั้งไฟทุกผู้ทุกคนนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับยินดีต้อนรับ
เสาเก้าอี้นั่งน้ำแน่เด้อนะครับเงินนะครับ
ช่องกระแซง Channel นะครับ พามาเบิง
เขาเข้าร่วมทำบุญนะครับซื้อ
บั้งไฟครับพ่อใหญ่แหลมก็มานะครับ พ่อใหญ่แหลม
บัตรการกุศลน้ำแน่เด้อนะครับ
พ่อใหญ่แหลมก็มานะครับ
ทำบุญที่กองอำนวยการนะครับนี่คือช่องทางนะครับที่จะเป็นสะพานบุญสะสมบุญไปยังนะครับ
เป็นบั้งไฟของคุณลำใจนะครับ
พ่อแม่พี่น้อง
ตอนนี้กำลัง
แฟนๆบั้งไฟทุกผู้ทุกคน
แย่ต่อนะครับเนาะ
นะครับขณะนี้นะครับบั้งไฟบนฐานการแต่งตนแต่งโตใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้ได้ทำการแย่ต่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อัน
บั้งไฟ น้ำเข่านะครับบั้งนี้ครับเป็นบั้งไฟของคุณลำใจ
ตกกลุ่มทีมที่บริหารคนกลุ่มทีมแล้วก็ขอบคุณนะครับก็ได้ย้ายสถานที่ออกไปนะครับ
นะครับ แฟนพันธุ์แท้ พันไร
ถ้า
หูจักดีนะครับ
เอา มันเป็นไหนนอแสบบ่นอ พ่อสิได้ซิมมันพ่อได้โฆษณาบ่นอจะขัด พ่อเป็นกับแก้ม <laughs> อ่ะ พ่อไปสลาธรรมไทยก็ดีนะครับใส่ร้อนๆนะครับล้างสะอาดสะอาดนะครับกินหอมช่วย
อันนี้พ่อใหญ่แหลมมานะครับ พ่อใหญ่แหลมก็มานะครับ
จนผู้เบาอยู่ในอดใจบ่ไหวนะครับ อยากซื้อๆดอกว่าบ่มีเงินซื้อ
พ่อใหญ่แหลมก็มา
เสียงสัญญาณเป่านกหวีดวีดวีดนะครับเป็นสัญญาณเตือนให้พ่อแม่พี่น้องออกจากบริเวณ เขตอันตรายนะครับถ้าหากว่าออกว่าเบิดนะครับธงเขียวอย่ายกขึ้นนะครับก็เห็นใจบังไฟนะครับอย่าไปแชร์บังไฟเตือนนะครับกรรมการตักเตือนแล้วนะครับให้ออกจากปริมณฑล นะครับของเขตอันตราย ก็ขอให้ออกนะครับเพื่อที่จะการดำเนินการจุดบั้งไฟ เป็นไปตามระยะเวลาที่คณะกรรมการกำหนด นะครับตอนนี้นะครับทีมงาน บั้งไฟคิวต่อไปกะมาฮอดแล้วนะครับมา เบอร์ลาสองบ่ เอาเป็นลักกี้บ่ ลักกี้ทวีทรัพย์นะครับ เป็นน้องลาของเบอร์เทอร์เลอร์บ่ นะครับเป็นน้องลาของเบอร์เทอร์เลอร์
ผลสุดท้ายลงแล้วนะครับพี่น้องครับ
นะครับ บังที่สองนะครับ บังที่สอง นะครับใส่บริการของ เสี่ยทองพูนนะครับหรือว่าเทพ
ไว้เจ้าธรณี
ทองพูนหรือเทพพูนทองหรอกนะครับ
นะครับ
เพิ่นนะครับเฮ็ดให้กับ
ทีมงานเมาแล้ววายนะครับของ
เสี่ยมงคลหรือว่าไอ้มงคล
คุณลำไย
นะครับ น้องไส้หล่าของท่านผู้ใหญ่นุรักษ์จันสมัย
จงโชคดีโชคหมานนะครับเนาะ
นะครับเฮ็ดเขา ในงานประเพณีเป็นประจำนะครับ เชิญเลยเดือนครับ
ทุกจุดทุกมองปลอดภัยทั้งซ้ายทั้งขวาก็ดี ธงเขียวโบกสะบัด ขอทีมงานจงโชคดี 3 2 1 ไป ไปได้ครับ ถึงแล้วโอ้ยกำลังจะรอดแล้วนะครับ
โอ้
ไปบอสุดเด้ออาจารย์เด้อไปกระตุกข้อนะครับ กำลังสีทรง
เรียบร้อยนะครับบั้งไฟลำดาบยอดนะครับ
เลยดันเจ้าของลงมาครับ
พ่อใหญ่แหลมเมานะครับไปจังไปนะครับ
โอ้ยมันคนละบังเด้อมันดีๆเด้อ ฮะ คนละบังกันหรอกครับอาจารย์ ของเขาลากคนลงมาของเขากำลังโค้ง
ต่อไปขึ้นเลยนะครับ
<laughs>
ถ้าฟังราคาไอ้
หลากวันครับเริ่มโยกเริ่มเบียดแล้ว
นี่นะครับ
เบียดติดเรียบร้อย หางดี แต่องศาบอสูงนะท่านเด้อ หลากวันใส่หัว หมุนตีเป็นวงแคบๆเบาๆ
ตามไปเบิ่งนะครับนะ
หลากคนมา อยู่ด้านขวากลุ่มควันที่ของเขาขึ้นฟังคุณละ ของเขากับติดควันมาตลอดครับ ทุกอย่างสมบูรณ์ มากหน่อยสำเร็จติดตามไป อย่างธรรมดาครับด้านขวาควันเขาครับมีความติดจางๆ100 คะแนนผ่านไป ผ่านตัดกลุ่มควันของเขาลงมา มีควันติดตลอด หางเบาเบาแต่องศาบ่สูงนะอาจารย์เด้อ เป็นกำลังใจให้บังทั่วไปครับ ควันมาเผานะครับที่สองอีกนะครับก็ดีๆท้ายกระบาลหัวกระบาลออกนะครับ หัวบานบางกลางออก ท้ายกระบาลขอบคุณเด้อที่เบิ่งง่ายๆนะครับ เคลื่อนตัวของไส้ ควันก็ขึ้นมีขาวก้อนโตโน จะมาเข้าขวาตรงพักกันน้อยก้อนนะครับ เคลื่อนเข้ามา หน้าเป่าชัดเจนแล้วนะครับ150 คะแนนผ่านไป
150แล้วนะครับ ตอนนี้ครับ
ตรงกลางฝาขาวจะมีเท่าครับนี่น้อยก้อนน้ำแหลมน้อยบางๆรองรับออกมาด้านขวานะครับ ผ่านเข้ามา มาเป็นฝาสีเท่าผืนเดียวครับ เบิ่งแล้ว คงจะใกล้ๆเลข200นะ ยังใช้เวลาอยู่กลางอากาศปาดเพื่อเดียว
ฝั่งนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับ
ยังใช้เวลาครับ
ก็กำลังขึ้นนะครับ
ตามลงมา ตื้อ
ฟังเวลานะครับ
195 คะแนน
195คะแนนนะครับสำหรับคุณลำใจนะครับ
195 คะแนน โอ้ย